สูตรต้มมาม่าเภหนุงหนิง ผู้ชายจำบ่มีลืมเฮ็ดจั่งใดมาเบิ่งกันค่ะ เริ่มจากวัตถุดิบค่ะ มาม่า2ห่อฮ่องเต้น้อย เนื้อหมูสไลด์ไข่ต้อง2ฟองเท่านั้น และที่ขาดบ่ได้นี่2ก้อนจุกๆ ใส่น้ำเข้าไปค่ะจำบ่ได้กะเอาคะนอใส่2ก้อน ใส่ผงไปทั้งเบิดทั้ง2ห่อ รอให้เดือดใส่ผักค่ะ เอาผักลงก่อนเส้นค่ะ ที่เด็ดอยู่หม่องนี้ค่ะ เติมพริกส่ำนี้เลย เอาหมูลงก่อนค่ะ
เขานึกว่าเธอจะกินเอามา
มาม่าใส่ผง2ห่อแต่ว่าเส้นใส่ห่อเดียวค่ะ อันนี้สูตรลับเภหนุงหนิง มันจั่งนัว เน้นเครื่องบ่เน้นเส้น และเภหนุงหนิงบ่มักให้ไข่สุกค่ะ ตอกลงไปตอนนี้เลย ตุ่ม นี่ แค่นี้กำลังดี
โอ้ย ไปขาเขาทางอ้อมเด้
นี่สวยงามแพร่เรียบร้อยค่ะ ที่รักกินไหม
ไม่
ทำไมอะ
ย้านเป็นโรคไต